ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อชนนิกานต์ อภิรักษ์อดุลย์ค่ะ
ค่ะ น้องชนนิกาชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อบูมค่ะ
น้องบูมตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N4 ค่ะ
N4 นะคะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานแล้วค่ะ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำเกี่ยวกับเป็นเซลล์อะค่ะ
ค่ะ อยู่บริษัทญี่ปุ่น
ในบริษัทญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์นะคะ
อยากเรียนกับอาจารย์ก็อยากสอบผ่าน <laughs> สอบวัดระดับผ่าน
ค่ะ
ได้ไว
ค่ะ แล้วตอนมาเรียนอาจารย์แล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ๆก็อาจารย์ก็สอนดีนะคะแบบว่าตั้งใจสอนสอนสอนลึก <laughs> เนื้อหาละเอียดมาก แล้วก็ อาจารย์สละเวลาเพราะว่าวันหยุดก็ยัง สอนทั้งวันเลย
ค่ะ แล้วอาจารย์นัดมา pre-test มีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ดีนะคะเหมือนจะได้รู้แนวข้อสอบจริงๆแล้วก็ แล้ว เขาเรียกว่าอะไรรู้ว่าต้องจัดลำดับเวลายังไงค่ะจะได้
ค่ะ
ชิน <laughs> เวลาทำจริงๆจะได้ไม่ตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะน้องบูม
ก็สนุกดีค่ะ <laughs> อาจจะมีเครียดเป็นบางช่วงเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างยากด้วย
ค่ะเราต้องขยันนิดนึงนะคะ เพราะมันใกล้สอบแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ น้องบูมมีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทสอนให้นักเรียน
ค่ะ
ก็จะพยายามจะสอบให้ผ่าน
ค่ะ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ